อ่าสำหรับข่าวแรกของเราวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะยังจำโคกหนองนาโมเดลกันได้ไหมคะ ที่เราเคยนำมานำเสนอกับคุณผู้ชม เป็นการจัดการพื้นที่เพื่อนำไปสู่เกษตรอินทรีย์ แล้วก็ชีวิตที่ยั่งยืนนะคะ
ครับ
โดยเน้นหลักการว่าให้ธรรมชาติเนี่ยเขาจัดสรรตัวของเขาเอง
อืม
มนุษย์ไปรบกวนน้อยที่สุดแต่มนุษย์จะเป็นตัวเร่งค่ะ
ครับ
เร่งให้เกิดการสำเร็จเร็วขึ้นอย่างเป็นระบบนะคะ เป็นแนวทางของการทำเกษตรอินทรีย์สร้างชีวิตที่ยั่งยืน ล่าสุดตอนนี้ได้มีการเปิดรับสมัครบุคคลเพื่อจัดจ้างเป็นลูกจ้างเหมาบริการ ปฏิบัติภารกิจตามโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลค่ะ ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด พฤศจิกายน จำนวน เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด อัตรา เพื่อปฏิบัติงานในพื้นที่ เจ็ดสิบสาม จังหวัดทั่วประเทศ ยกเว้น สาม จังหวัดที่ไม่มีพื้นที่ดำเนินการนะคะ สาม จังหวัดนั้นก็ได้แก่สมุทรปราการ สมุทรสาคร แล้วก็สิงห์บุรีค่ะ โดยผลสรุปว่ามีผู้สมัครเข้ามารวมทั้งสิ้น สองหมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย ซึ่งผู้ผ่านการคัดเลือกก็จะได้รับเงินเดือน เก้าพัน บาทนะคะ ระยะเวลาการจ้างนับตั้งแต่วันที่จ้างถึงวันที่ สามสิบ กันยายนปีหน้าเลย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปฏิบัติงานในพื้นที่แปลงโคกหนองนาโมเดล รวม สามพันสองร้อยสี่สิบหก ตำบลใน เจ็ดสิบสาม จังหวัด ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า อำเภอ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ ตำบล ซึ่งเป็นโครงการเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจท้องถิ่นและชุมชน ผ่านการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร บัณฑิตจบใหม่และกลุ่มแรงงานที่อพยพกลับท้องถิ่น ชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
เรื่องนี้นะครับทางท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนะครับท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญที่ท่านหลายคนนะถ้าเกิดติดตามรายการเราจะจำได้นะว่าท่านเคยมาพูดคุยเรื่องนี้กับเราในรายการก็บอกครับว่าเรื่องของกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยโครงการดังกล่าวก็ต้องการที่จะมุ่งหวังครับให้เป็นการสร้างงานสร้างรายได้เป็นการสร้างนักพัฒนาด้วยการฝึกปฏิบัติตามหลักทฤษฎีใหม่นะครับพร้อมที่จะนำกลับไปสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตตนเองและก็ครอบครัวสำหรับใครที่สนใจที่จะสมัครเข้าร่วมในโครงการนี้นะครับไปดูหลักเกณฑ์การคัดสรรกันหน่อยนะฮะอย่างที่บอกสักครู่บอกว่าคนสมัครเนี่ยเกือบ
ค่ะ
สามหมื่น คนนะฮะ สองหมื่นเก้าพัน
อืม
กว่าคนแต่ว่าจำนวนที่รับจริงๆเนี่ยไม่ถึง หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด
ค่ะ
อัตราเพราะฉะนั้นใครที่จะไปสมัครลองดูกันหน่อยว่าเขามีเกณฑ์ในการคัดสรรการให้คะแนนกันอย่างไรคะแนนเต็มเนี่ยร้อยคะแนนนะครับก็จะดูจากสี่หัวข้อสี่ส่วนด้วยกันอันดับแรกก็ดูเรื่องของบุคลิกภาพทั่วไปพิจารณาประวัติส่วนตัวบุคลิกลักษณะส่วนบุคคลจิตใจต่างๆนะครับประเด็นที่สองจะไปดูเรื่องของความรู้ความสามารถดูทั้งประวัติการทำงานนะฮะความสามารถที่จะทำงานในหน้าที่หรือว่ารับอบรมเพื่อปฏิบัติงานในหน้าที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์มีเชาวน์ปัญญาคล่องแคล่วว่องไวมีไหวพริบในการตอบปัญหาหรือว่าแก้ปัญหา เรื่องที่สามเขาจะดูปฏิญาณไหวพริบปฏิภาณไหวพริบนะครับอาจจะพิจารณาจากบุคลิกลักษณะส่วนบุคคลทั้งร่างกายและจิตใจ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายนี้ถือว่าสำคัญมาก
ค่ะ
ทัศนคติครับจะพิจารณาจากบุคลิกลักษณะส่วนบุคคลทางด้านจิตใจ ซึ่งผู้ที่ผ่านการคัดเลือกเนี่ยจะต้องได้คะแนนในการประเมินความเหมาะสมกับตำแหน่งเนี่ยไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบเต็มร้อยคะแนนก็คือต้องได้ไม่น้อยกว่าหกสิบคะแนนนะฮะจากหนึ่งร้อยเต็มนะครับทางนี้ทางคณะกรรมการจะมีการประกาศรายชื่อผู้สมัครกำหนดเวลาสถานที่สอบนะฮะภายในวันที่
อืม ค่ะ
ยี่สิบสาม พฤศจิกายนก็ประมาณน่าจะพรุ่งนี้นะฮะ
อ่า
แล้วก็จะสอบสัมภาษณ์ในช่วงสัปดาห์หน้าเช่นเดียวกันนะครับยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า
ค่ะ
พยนะครับ และแต่ละจังหวัดเนี่ยก็จะประกาศบัญชีรายชื่อผู้ผ่านการคัดเลือกทางเว็บไซต์ของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดก็จะมีการติดประกาศนะครับที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดและสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอภายในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สัญญาจ้างก็จะเริ่มทำกันภายในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถ้าเกิดใครเข้าไปสมัครและก็ได้รับการคัดเลือกเนี่ยก็จะจ้างงานยาวกันไปจนถึง สามสิบ กันยาปีหน้าเลยนะครับก็เรียกว่าทำงานกันได้มีงานทำในช่วงระหว่างนี้จนหมดปีงบประมาณได้ไปเรียนรู้เรื่องของโคกหนองนาโมเดลเอาองค์ความรู้ต่างๆเหล่านี้เนี่ยองค์ความรู้เหล่านี้พอเราได้ทำเนี่ยมันก็จะติดตัวแล้วก็สามารถนำกลับไปพัฒนาพื้นที่ของตัวเองพื้นที่บ้านของตัวเองซึ่งหนึ่งในเกณฑ์ที่จะนำมาพิจารณาก็เชื่อว่าจะต้องดูว่าคนที่ไปทำงานหรือว่าคัดได้รับการคัดเลือกเนี่ยอยู่ในพื้นที่หรือเปล่าถ้ายิ่งเป็นคนในพื้นที่อยู่แล้วเนี่ยก็เรียกว่าจะมีโอกาสได้เปรียบจะได้รู้ลักษณะของพื้นที่บริบทของชุมชนจะได้มาเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาพื้นที่ของเขาเองนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ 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 คือไหนจะมีงานทำเงินเดือนเดือนละ เก้าพัน บาทแล้วนะคะ
ครับ
ก็ยังจะได้องค์ความรู้กลับไปพัฒนาพื้นที่ของตัวเองด้วย อันนี้แหละที่สำคัญ